ผลลัพธ์ของเมื่อวานนะคะ มาดูกันค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง แล้ว น้ำหนักนิ่งสนิทเลยค่ะ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไม่เปลี่ยนแปลงนะ แต่เหมือนเดิมเราก็ยังต้องดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วต่อไปนะ น้ำที่ไม่มีแคลอรี่นะคะ พวกน้ำเปล่าชากาแฟไม่มีแคลอรี่เนาะ Triple X หนึ่งเม็ดก่อนอาหารมื้อหลักกันค่ะ วันนี้ที่เราจะกินก็จะเป็นก๋วยจั๊บค่ะ ไข่สองฟองนะ เติมเนี่ยพริกไทยเยอะๆ พริกแค่นี้เองนะ น้ำส้มนิดหน่อยไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มแล้วนะคะ และนี่ค่ะคือสภาพนะของอาหารวันนี้ก็จะประกอบด้วยเต้าหู้หมูกรอบนะคะ แล้วก็ไข่สองฟองค่ะ เพิ่มพิเศษมาเลยเนาะ แล้วระหว่างที่เรากินอ้าวเห็นไหมคะ จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผักค่ะ ผักน้อยมากนะ เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยที่ว่าวันนี้เราจะได้ผักจากชามเนี้ยสามร้อยถึงสี่ร้อยกรัมนะ เวลากินเลือกกินนะคะ เลือกกินโปรตีนก่อนเลยค่ะ ของเราก็จะเลือกกินหมูกรอบก่อนเลยนะ เพราะว่าหมูกรอบมันจะมีส่วนผสมของไขมันค่ะ และไขมันนี่แหละมันจะเป็นตัวที่กระตุ้นฮอร์โมนให้เราอิ่มเร็วนะ คือกระตุ้นฮอร์โมนเลปตินนั่นเองนะ พยายามกินโปรตีนก่อนนะคะ แจมแจมแป้งก็ได้เล็กน้อยซดน้ำนิดเดียวพอ นี่คือจำนวนแป้งที่เราเหลือนะ ที่เราไม่กินนะ ลดปริมาณแป้งลงด้วยนะเพราะน้ำหนักเราเริ่มนิ่งกันแล้วนะ เติมด้วยกาแฟโปรตีนพืชค่ะ ผสมหล่อฮังกล้วยและ เอ็ม ซี ที Oil ของเรานะ ดื่มหนึ่งแก้วนะสำหรับคนที่บำรุงสุขภาพควบคุมน้ำหนักหรือเป็นเบาหวานกินได้นะ เพราะว่าไม่กระตุ้นอินซูลินค่ะ เห็นไหมผักไม่มีนะมื้อนี้เติมด้วยเวทมอผักห้าสียี่สิบชนิด หนึ่งช้อนเท่ากับผักสลัดจานใหญ่ๆหนึ่งชามนะดื่มเข้าไปเสริมผักกากใยไฟเบอร์นะ ตอนห้าโมงสี่สิบห้าค่ะ กินเข้าไปค่ะอันนี้นะคะธัญพืชเป็นพิสตาชิโอแล้วก็แมคคาเดเมีย เพื่อเสริมแร่ธาตุและวิตามินนะและกากใยไฟเบอร์ ที่เป็นพรีไบโอติกให้กับจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เนาะตกเย็นเนี่ยค่ะเราก็กิน วี ไอ พี รสโกโก้นะคะไม่มีน้ำตาลนะคะมื้อนี้เราจะกินแทนมื้ออาหารเลยเราก็จะใส่เข้าไปหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ ก็จะได้โปรตีนอยู่ที่ประมาณเอ่อสิบแปดนะสิบแปดกรัมก็ถือว่าเพียงพอเพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนเราก็จะกินชงดื่มย้อนวัยวีเทิร์นของเรานะคะเวลาที่เราลดน้ำหนักนะ สารอาหาร โปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ น้ำนะคะ ต้องถึงนะต้องถึงนะ ก่อนนอนอ่ะชงดื่มย้อนวัยวีเทิร์นของเรานะ ตอนนี้เปิด pre-order นะ แล้วเราก็จะกินพร้อมกับ Double P ค่ะ เป็นตัวปรับสมดุลลำไส้ตื่นเช้ามาขับกากใยที่ร่างกายไม่ใช้ออกไปนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ดูดน้ำจากมวลอุจจาระของเราเข้าสู่ร่างกายค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าผลลัพธ์ของวันนี้เป็นอย่างไรคอยลุ้นไปด้วยกันนะคะ